กันอยู่ในขณะนี้ก็คือวงเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ขณะนี้นบคนะคะมีการออกมายืนยันนะคะ ยังไม่ทิ้งโครงการนี้ค่ะ ยืนยันนะคะว่าจะมีการเตรียมพิจารณาภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์มีการออกมาเปิดเผยกับทางฐานเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชม ว่าจะมีการหารือนะคะกับพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ ซึ่งจะมีข้อสรุปนะคะเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือชาวนา ในโครงการสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาท หรือรับสูงสุดนะคะคุณผู้ชมไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน หรือไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลค่ะไม่ทิ้งชาวนา หรือไม่มีการล้มเลิกโครงการนะคะคุณผู้ชม หากราคาข้าวตกต่ำเมื่อไหร่ค่ะ โครงการนี้นะคะก็จะถูกนำมาใช้ในการช่วยเหลือเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรและสหกรณ์จำนวน